ไปตัดเขาคอนวอยออก <laughs> สมภาร <laughs> โอ้ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อพ่อก็ช่องสาวสาว in Sweden ย้ำ เศร้าๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้อากาศแจ่มใสอากาศดีๆนะจ๊ะเนาะ แดดขึ้นแล้วนะจ๊ะเนาะบ่ได้จากที่เฮาบ่ได้เห็นแดดมาเป็นสองอาทิตย์นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็แดดออกเป็นอันมื้อสันวันดีของชาวสวีเดนนะจ๊ะเนาะพอแดดออกปุ๊บก็ทยอยทยอยทยอยย่างออกกำลังกายกันนะจ๊ะเนาะส่วนสาวเรือน้อยก็ใช้เวลาว่างซักผ้านะจ๊ะเนาะแล้วก็ดูแลบ้านให้เยี่ยมขึ้นมาจักหน่อยนะจ๊ะเนาะฝุ่นหลายหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะวันนี้นะจ๊ะเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะสาวเรือน้อยกะ จ๊ะเอ๋ <laughs> พาลูกชายหล่ามานำนะจ๊ะเนาะวันนี้สาวเรือน้อยกะ มานำเสนอนะจ๊ะเนาะมามารีวิวนะจ๊ะเนาะคือว่ามา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะจ๊ะเนาะว่าปีกายช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะไปเก็บเห็ดกับคอนวอยนะจ๊ะเนาะเข้าป่ากันจ้ะก็ไปเจอเขากวางนะจ๊ะเนาะกับบ่มีอหย่างมากมายนะจ๊ะเนาะอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง มาได้เบิ่งได้ชมนำกับ สาวเรือน้อยนะจ๊ะเนาะว่าเขากวาง งามขนาดใดนะจ๊ะเนาะอันนี้นะจ๊ะเนาะเขากวางนะจ๊ะเนาะ สวยและงามนะจ๊ะเนาะคือแข็งโป๊กๆเลยนะจ๊ะเนาะเป็นเขาหรือว่าเป็นกระดูกของกวางกวางแดงนะจ๊ะเนาะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า เอ๋บ่แม่นกวางที่ว่าเราเห็นทั่วไปนะจ๊ะเนาะอันนี้คือกวางแดงนะจ๊ะเนาะเอ๋เขากวางแดงนะจ๊ะเนาะ อยู่เมืองไทยอาจสิบ่มีนะจ๊ะเนาะเขากวางจังซี่นะจ๊ะเนาะก็มีแต่เขากวางที่ว่าเพิ่นเลี้ยงไว้นะจ๊ะเนาะก็บ่บ่ใหญ่ อาจสิใหญ่โตส่ำกันนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นมาจากธรรมชาตินะจ๊ะเนาะที่สาวเรือน้อยกับคอนวอยพากันหิ้วออกมาจากป่านะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะเว้าหลายก็แย่ห่างเฮาก็มาฟังมาเบิ่ง เอ่อเล็กๆสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สาวเรือน้อยไปศึกษามานะจ๊ะเนาะถ้าจั่งซั้นก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะข้อมูลอาจสิบ่ ดีคืออั่นเพิ่นช่องกูรูหรือว่าเพิ่นนั่น เพิ่นรู้เรื่องเขากวางนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็บ่รู้เรื่องสิ่งดีๆอั่น คือบ่รู้ข้อมูลหลายปานใดนะจ๊ะเนาะเพราะเราเป็นอั่น แค่ว่าเป็นสิ่งสวยงามนะจ๊ะเนาะที่ว่าหิ้วที่ว่าเจอแล้วก็หิ้วออกมาอั่นแขวนแล้วว่ามาเก็บไว้นะจ๊ะเนาะสะสมไว้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะอันนี้เขากวางหนึ่งปีนะจ๊ะเนาะอายุหนึ่งปีนะจ๊ะเนาะหนึ่งปีเพิ่นสิสลัดเขาเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่สาวเรือน้อยก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นสาวเรือน้อยบ่ได้ไปอั่นอั่น ตัว ดี เอ็น เอ ของกวางนะจ๊ะเนาะบ่รู้ว่ากวางตัวผู้หรือตัวแม่นะจ๊ะเนาะอันนี้หนึ่งปีนะจ๊ะเนาะพอหนึ่งปีปุ๊บเพิ่นก็สิสลัดเขาปั๊บนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นบ่าวแล้วหรือว่าเป็นสาวแล้วนะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเขากวางอันนี้ก็กวางแก่แล้วนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เบิ่งได้เนาะจ๊ะเนาะว่าตรงนี้นะจ๊ะเนาะว่าเพิ่นนั่นสลัดเขาออกมาเนาะจ๊ะเนาะก็ เพราะอันอายุถ้าเปิดเป็นเขากวางอ่อนนะจ๊ะเนาะก็สิมีเลือดขึ้นมาเลี้ยงนะจ๊ะเนาะคือ พอกันพอยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะเนาะจ๊ะเนาะก็จะมีอันเขาไอ้มีเลือดขึ้นมาเลี้ยงนะจ๊ะเนาะเลี้ยงเลี้ยงตรงนี้ให้ให้เจริญเติบโตนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าให้เจริญเติบโตแล้วกวางกวางกะที่ เขาใหญ่ขึ้นนะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า พอเริ่ม ใหญ่ขึ้นแล้วเลือดก็สิบ่เข้ามาเลี้ยงนะจ๊ะเนาะก็สิเป็นอันเลือดก็สิหมดตัวตรงนี้นะจ๊ะเนาะแล้วก็สิเป็นเหล็กเป็นตันๆเอ้ยเป็นกระดูกและตันตันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เพิ่นก็สิมีความรำคาญนะจ๊ะเนาะแล้วเพิ่นก็สิฟ้าวสลัดออกแล้วก็สิสร้าง เอ่อเขาใหม่ขึ้นมาแทนที่เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าที่สาวเหลือน้อยไปศึกษามานะจ๊ะเนาะ กะบัดนี้ พอเพิ่นรู้ว่าเพิ่นนั่นเขาใหญ่ปุ๊บการผสมพันธุ์เพิ่นก็อยากเริ่มมีขึ้นเนาะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยก็สิเอาไปให้ <laughs> ไปตัดเขาคอนวอยออก <laughs> อ๋อนะจ๊ะเนาะ <laughs> สิได้หมดการผสมพันธุ์ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวหัวเราะกัน เป็นสิ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะเป็นบ่ได้มาคลายคลายเครียดผสมไปนำนะจ๊ะเนาะกับเรื่องเขานะจ๊ะเนาะแต่ว่าสาวเหลือน้อยก็ไปได้มาก็เห็นอยู่สองอันนะจ๊ะเนาะก็ อันน้อยกับอันใหญ่นะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยก็ไปได้อันใหญ่มานะจ๊ะเนาะก็สวยงามนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่น ดูลายนะจ๊ะเนาะลาย ลายงามนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าลายกวางนะจ๊ะเนาะบ่แม่นกวางน้อยนะจ๊ะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นพ่อพันธุ์กวางนะจ๊ะเนาะเบิ่งลายงามงามจ้ะพี่น้องจ๋า สาวเหลือน้อยก็ไปล้างมาแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็ เฮาก็บ่กล้าออก ถ้าถ้าเกิดว่าจะถามว่า อันเอ่อถามว่าผิดกฎหมายบ่บ่ผิดดอกจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาออกต่างประเทศนะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยบ่กล้าเอาออกต่างประเทศนะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าเฮาเอาออกต่างประเทศอาจกฎหมายเพิ่นอาจสิคุ้มครองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าสาวเหลือน้อยก็ขอที่ว่าเก็บไว้ถ้าเบิ่งนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สวยงามเพราะว่า บ่ โชคบ่ดีบ่ได้ไปพ้อเพิ่นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นอาจปีหนึ่งสลัดเทื่อหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะก็สลัดถิ่มเนาะจ๊ะเนาะคือแบบ <laughs> หรือว่าตีกันหรือว่า ไล่ตำกันไล่ซนกันนะจ๊ะเขาจังหลุดอันนี้อันเพิ่นได้เวลาเพิ่นหมดอายุเพิ่นเพิ่นก็เลยหลุดออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็สาวละน้อยก็ไปได้มาจะให้ว่าขนกลับไปเมืองไทยสาวละน้อยบ่ขนนะจ๊ะเนาะเพราะว่า เป็นของเพิ่นนะจ๊ะเนาะก็ สวยงามจ้ะถ้าเกิดว่าสาวน้อยเห็นอีกสาวน้อยก็สิเก็บมาเก็บไว้สะสมไว้อีกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะนี่เลยจ้ะกราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะเรื่องอันเขากวางแดงนะจ๊ะเนาะหรือเขากวางนี่เองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะคนดีจ๋าไปแล้วนะจ๊ะทุกคน